บากแล้วก็ประสบอุบัติเหตุดังกล่าว แต่ว่าอย่างไรก็ตามทางศูนย์การบินทหารบกได้จัดชุดเข้ามาเตรียมเข้าไปตรวจสอบ ความเป็นจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็น่าจะ เมื่อเรื่องจบดำเนินการไปออกมาแล้วในเรื่องของการเข้าไปดูเครื่อง
ครับ
ชุดปฏิบัติการชุดนี้ก็จะเข้าไปในเรื่องเครื่องโดยเฉพาะครับ
ครับครับ
อืมค่ะเรื่องของการกู้ซากเฮลิคอปเตอร์นะคะท่านเราจะใช้ระยะเวลายาวนานมากน้อยแค่ไหนคะ
อันนี้คงต้อง ผมขอเรียนว่าเป็นเรื่องที่ทาง ศูนย์การบินจะต้องดำเนินการนะครับแต่ก็คงจะต้องก็ต้องใช้เวลาแน่นอนเพราะว่า
ครับ
พื้นที่มันยากลำบากนะครับก็คงจะเก็บซากชิ้นส่วนได้
อืม
เอว
เฉพาะที่จำเป็นเอาไปตรวจสอบนะครับอันนี้ก็เป็นทางเทคนิคซึ่งผมคง ไม่สามารถตอบได้นอกจากเจ้าที่ โดยเฉพาะนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ภารกิจที่ ชุดนี้ไปดำเนินการก็คือไปช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ที่ติดค้างอยู่ในป่า ใช่ไหมครับ
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการ ออกปฏิบัติงาน เพื่อ ลาดตระเวนป้องกันพื้นที่ โดยปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีภารกิจอีกอันหนึ่งเป็นพิเศษก็คือ
ครับ
เขาเลิกขายแล้ว
เราได้ทราบว่ามันมีการบุกรุกแผ้วถางป่า
ครับ
ในพื้นที่ บริเวณใกล้แนวชายแดน
ครับ
ซึ่งก็จะต้องออกไปพิสูจน์ทราบครั้งนี้เป็นการ จัดการ ออกปฏิบัติในครั้งที่2นะครับ
แม่
ครับ
จากช่วงที่ผ่านมาเคยกระทำครั้งหนึ่งแล้ว
เขาเลิกขายแล้วกลับบ้านแล้ว
ขายอยู่เดี๋ยวไปยังเห็นเต็นท์อยู่เลย
ซึ่ง ก็จะมีผู้บุกรุกแผ้วถางโดย
รถสีขาวบัง
อ้าวบอก
ทำลักษณะเป็นเหมือนกับทำไร่เลื่อนลอย
โอ
เออ
แล้
้
ครับ
วก็เป็นหย่อมๆไป
รถตู้สีขาว
ครับ
ครับ
อยู่
ก็ทำร่วมเราก็ไปดำเนินการออกปฏิบัติ
เขาขายใส่โฟมเลยนะนี่ ให้นั่งกินตรงนี้เลย
อืม
ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่อุทยานแก่งกระจานนะครับ
นั่นดิรถกระบะสีขาวไล่
ค่ะ
ครับ
ไปปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยหรือว่าหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาไปดูเรื่องของการบุกรุกแผ้วถาง
ตาดีเดียววะ
ตู้ไปตู้เห็นเด็กๆ
ป่าแนวตามแนวชายแดนเนี่ย ทุกๆ ครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะรวบตัวผู้ที่ดำเนินการได้ไหมคะ
เอ้ยลงไปเรียกเขาจะเอายำอะไรไป
ไม่แม่ต้องลงไปเลือก
ครั้งที่แล้วก็
เออไปไป
รู้สึกว่าจับได้นะครับแต่ว่า
เพราะมันเยอะมาก
ไม่มากนักนะครับ
ครับ
มีการจับได้แล้วก็ดำเนินคดี
ไป
ส่วนที่แผ้วถางเราก็
เปิดไม่ได้
ทำลายสิ่งเหล่านั้นแล้วก็
แม่ก็กดตรงนั้นเลย
ได้ให้นโยบายว่าจะให้มีการปลูกป่าทดแทนต่อไปตามลำดับนะครับก็ให้กับ